ลูกน้องบริวารโทรจนคนในบ้านรำคาญ แต่อย่าได้รำคาญครับ นี่คือชะตาดินมันกำหนดนะ อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของ การจัดวางฮวงจุ้ยพื้นฐาน จริงๆมันก็ไม่ใช่พื้นฐานนะครับ มันก็สามารถที่จะ แตกแขนงออกไปได้ หลักสามประสาน นะก็คือชะตาฟ้าชะตาคนแล้วก็ชะตาดิน ซึ่ง หลักนี้เป็นหลักสำคัญถูกไหมครับ ถ้าท่านศึกษาในวิชาฮวงจุ้ยไม่ว่าจะเป็นระบบไหนก็ตามแต่ก็จะมีฟ้าคนดิน เราต้องมาดูก่อนนะครับว่า เรา ใช้พลังงานอะไรมากกว่ากัน อย่างแน่นอนครับหน้าบ้านหันทิศไหน ไม่เป็นไร แต่หลังสำคัญทีนี้ในระบบเนี่ยนะครับมันก็จะมีเอาสามประสานมาใช้ก็คือชะตาฟ้าชะตาคนชะตาดินไอชะตาดินเนี่ยว่าง่ายๆชะตาดินคืออะไรชะตาดินคือบ้านของเราครับ นะบ้านของเราหรือถ้ำคูหาของเรา นะ ของเราพิงทิศอะไรพิงทิศที่เท่าไหร่ องศาที่เท่าไหร่8ทิศนะก็ถือว่าบ้านหลังนั้นน่ะเป็นบ้านหลังพิงทิศตะวันออกหลังพิงทิศตะวันตกหลังออกเฉียงเหนือนี่คือชะตาดิน เพราะนั้นชะตาบ้าน บ้านคือชะตาบ้าน หมายความว่าอะไรคือ บ้านบางหลังทำไมถึงเป็นบ้านร้างเพราะ ไปอยู่ในองศาหรือในตำแหน่งทิศทางที่ มันไม่ดีไม่เหมาะสมชะตาดินเนี่ยมันจะมีผนังนะครับมีผนังซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังและมีประตู นะ เหมือนถ้ำที่เป็นผนังรอบหมดเพราะนั้นมีผนังรอบหมดปุ๊บประตูอยู่ทางไหนนะทีนี้ ถ้ามีประตูหลายทาง อาจารย์พูดนะครับ ประตูหลายทางประตูสี่ทิศก็จริง แต่มันก็จะมีการกำหนดด้านหลัง นะฮะห้างใหญ่ๆก็ใช้หลักการนี้นะครับ มีประตูรอบก็จริงแต่มันจะมีตำแหน่งหนึ่งที่ไม่มีประตู เป็นประตูทางหนีไฟเป็นประตูเหล็ก ที่ไม่ใช่ประตูกระจกประตูเลื่อนประตูที่คนผ่านไปผ่านมา มันจะต้องมีประตูที่พนักงานรู้ว่าเข้าทางไหนกับประตูที่ คนที่ไปเที่ยวหรือลูกค้าเข้าจะรู้ เพื่อความปลอดภัยหรือระบบ Security หรือเป็นความลับ พนักงานก็จะรู้ประตูนี้เข้าได้ เจ้าของก็จะรู้อีกประตูหนึ่งว่าประตูนี้เข้าได้แต่มันจะมีด้านหลังที่ไม่มีใครเข้าได้ มันต้องมีครับ จริงๆแล้วเนี่ย ในแพทเทิร์น ในตำราทุกอัน จะหันไปทิศใต้นี่คือแพทเทิร์นครับ ทีนี้เนี่ยชะตาฟ้าก็ดาวห้าอยู่ตรงกลางชะตาคนก็ดาวห้าอยู่ตรงกลางชะตาดินก็อยู่ดาวห้าอยู่ตรงกลาง ทิศหลังพิง ชะตาดินคือบ้าน ส่วน ชะตาคนชะตาคนก็คือชะตาคนที่เกิด ปีเดือนวันยาม นี่คือชะตาคนพลังอะไร ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงปีนักษัตริย์เสือปีนักษัตริย์ลิงปีนักษัตริย์งู2568ถูกไหมครับ นะเด็กเกิดปี68เป็นยังไง นะ ราศีบนเป็นธาตุไม้ใช่ไหมครับราศีล่างเป็นมะเสง ถูกไหมฮะอยู่ในกลุ่มธาตุไฟ เพราะนั้น นี่คือชะตาคน มาดูลักษณะอุปนิสัยนะครับนะลักษณะของคนคนนี้เป็นอย่างไร นะสุขุมนุ่มลึกนะปีเดือนวันยามนะครับผมนะตามหลักโป้ยหยีนะนี่คือชะตาคน ทีนี้ชะตาฟ้าคือฤกษ์ยามฤกษ์ยามคือวันนี้ที่อาจารย์ไลฟ์สดเนี่ยหรือที่อาจารย์บันทึกวิดีโอ ฤกษ์ยามเขาเรียกว่าตะวันเคลื่อนเวียนดับเนี่ยเป็นยังไง ชะตาฟ้าคือปัจจุบันนะครับ ชะตาดินน่ะมันคืออดีตเพราะว่าอะไรเพราะว่าแผ่นดินที่เราเกิดเนี่ยบ้านที่เราเกิดเนี่ยมันเป็นอดีตได้ แต่ส่วนชะตาคนในตำราบ้านราชาพยัคฆ์จะบอกว่ายากแท้อย่างถึง ปัจจุบันคือชะตาฟ้า อดีต นะ ก็คือชะตาดิน เพราะฉะนั้นแล้วคนเนี่ยมันยากนะอย่างถึงมันจะไปอดีตก็ได้มันจะไปอนาคตก็ได้จะไปปัจจุบันก็ได้นี่คือชะตาคนถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาเราดูบ้าน การจัดวางชะตาดินหรือวางบ้านนั้น จะต้องให้เด่นทั้งชายและหญิง แต่ถ้าลงลึกลงไปอีก ลงลึกลงไปอีก ก็จะต้องเห็นถึงตัวเลขตะวันออกตัวเลขตะวันตกหรือตัวเลขหยินตัวเลขหยาง ชะตาบ้านเป็นตัวเลขหยินหรือตัวเลขหยาง นะ หรือชะตาคนเป็นตัวเลขหยินหรือตัวเลขหยาง หัวใจหลักสำคัญก็คือ อะไรครับ สมดุล สำคัญอย่างบางบ้าน หลังพิงใช่ไหมครับอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเลย ยกตัวอย่าง และความปรารถนาเนี่ยนะ ความปรารถนา หลังพิงเนี่ยนะความปรารถนาต่างๆก็จะไม่เหมือนกัน แน่นอนครับ นะ บ้านที่ การเงินดี นะ การเงินดี สนับสนุนนะมีการเงินดีมีชื่อเสียงนะมีอาชีพการงานการเริ่มต้น นะแล้วก็มีมุมต่อสู้ด้วยนะ ใครถนัดด้านนี้ก็อยู่บ้านแบบนี้ ก็คลาสสิกครับเหนือใต้ นะ เหนือใต้แต่ท่านจะไม่มีผู้สนับสนุนนะ มันจะเสียหายไปเลยนะท่านจะไม่มีผู้สนับสนุน นะครับไม่มีบริวารที่ เขาเรียกว่า จงรักภักดีแท้ไม่มี ท่านจะมีแต่ลูกน้องที่เป็นสินน้ำใจจ้างเท่านั้นจ้าง แต่จะไม่มีอยู่กันเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยงไม่มีทางนะครับไม่มีทาง นะ อีกลักษณะหนึ่งก็คือ บ้านหลังนี้ไม่มีเงินอย่างเช่นบ้านหลังพิงทิศตะวันตกอย่างเงี้ยไม่มีเงินนะ ยังไงอาจารย์พูดเลยว่าบ้านหลังพิงทิศตะวันตกนี่ไม่มีเงิน นะแต่จะมีผู้อุปถัมภ์สนับสนุนมีบริวารลูกน้องดีนะคอยที่จะพัดวีสอบถามพูดคุย อาจารย์พูดเลยนะ นี่ยกตัวอย่างบ้านทิศตะวันตกจริงๆมีอยู่4ทิศ นะ ลูกน้องบริวารโทรจนคนในบ้านรำคาญ แต่อย่าได้รำคาญครับ นี่คือชะตาดินมันกำหนดนะ ชะตาดินมันกำหนด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าชะตาคนกับชะตาดิน ตัวเลขเหมือนกันคำนวณเป็นลักษณะเดียวกัน จะส่งเสริม